ครับผมสวัสดีครับพ่อหวยเซียนหวยไหลเป็นไงครับ มีผู้รวยกับมีผู้จนบ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่หมูถึกเลขอุ้ยดีใจอุ้ยดีใจจัง
ครับผม เลขพ่อหมูความฝันกับเขาเนาะครับแล้วก็เลขที่ผมให้วิ่งเนี่ยเนาะเด่น8บนก็เข้าครับเด่น8เนาะ เดินให้เดินหลัก8นี่คือเขาถือว่าวิ่งของพ่อหมูกับเขานะครับ วิ่งเดิน8บน แล้วก็เด่น7ล่างครับผมสำหรับคนที่มักเดิน7เดิน8ที่ว่าให้นะเดิน7เดิน8ก็คือสิเอา7ตัวมักตัวใดก็ได้ คือแต่ว่าของพ่อหมูผมมักพวก6 7 6 8ไปนะครับเนาะถ้าไผมัก7 1 7 2 7 3 7 4 7 5ก็คือเขาไผมัก8 2 8 3 8 4ก็คือเขาครับผมก็คือ สรุป เลขความฝันอีกคือเลขความฝันนี่ก็คือที่เฮ็ดออกมาเนาะ3857ครับผม
ถึกเลขดีใจ
83ครับ83คือ4ตัวที่เฮ็ดเลขความฝันเมื่อเช้านี่8 3 5 7ครับผมที่เฮ็ดไปเมื่อเช้านี่เนาะอันนี้เลขความฝันครับผม เลขความฝันกับเลขอันพ่อหมูสูตรคำนวณออกมาก็ถือว่ายังโอเคอยู่ครับผมคือ เขาเลขวิ่ง3ตัวเลยครับผมของพ่อหมูก็คือข้าวเด่น8บนเนาะอันนี้บนเด่น8ก็เข้าไปแล้วก็ เด่น7รอง0ก็เข้าครับผม7กับ0ก็เข้าของพ่อหมูครับผม คือเข้า3ตัวครับ70คือ870นี่เข้าครับผมคือเลขความฝันเข้าเต็มๆเลย83 85 75นี่คือให้หมุน4ตัว ที่ บอกไปเมื่อเช้านะครับผม คือ เป็นแนวทางให้แต่ว่าของพ่อหมูเนี่ย เดิน8เดิน7เข้าหมดครับกับเดิน0นี่อยู่เลข0วิ่งเข้าได้เลยลอง0 7นี่ยืนกับ8อยู่แล้วที่พ่อหมูบอกครับผม คือสิมีผู้โชคมาหลายครับท่านฟังเลขสรุปเมื่อเช้านี่ของเลขความฝันพร้อมทำบุญได้นำแล้วก็ เอา8ไปเดินกับ7ไปเดินเนาะ ท่าน ผู้ใดถือแน่ก็คอมเมนต์มาบอกพ่อหมูนะครับผมคืองวดหน้าจะได้เป็นกำลังแรงใจของพ่อหมูอีกพ่อหมูก็ถือว่า8เข้า7เข้าตาม ที่เฮ็ดไว้ครับผม8บน7ล่างก็เข้าครับผมนั่นแหละครับผมแล้วก็เรียกความฝันเนาะก็เฮ็ดเมื่อเช้านี่
ฝันว่าได้จับปลาสามตัวค่ะพี่น้องมื้อเช้า
จับป่า3ตัวก็ตี 7 7 3 7 8 8 3 7 5 8 5ครับที่เบิ่งกันบ่คลิปสุดท้ายครับผมที่ตีความฝัน
ได้เบิ่งกันบ่
เอาพ่อหมูก็ถืออยู่ครับผม
เจอทั้งบนทั้งล่างค่ะคุณผู้ช
ถือข้างบนข้างล่างครับผม
ม
ครับเลขพ่อหมูเข่าเบิดครับผมพ่อหมูหมุนเอาเบิดเลย ครับได้บ่หลายดอกได้พ่ออันซื้อขนมให้เด็กน้อยครับ <laughs> ท่านผู้ชมถือว่าครับผมถ้าซื้อก็ ปิ้งมาบอกพ่อหมูนะครับว่าไผถือบ่ถือแน่ครับว่า
ทักแชทมาบอกสู่ฟังเลยค่ะ
ทักแชทมาคุยกันแน่ คือ พ่อหมูก็ให้ว่าเดิน8เดิน7อยู่แล้วครับผมถ้าไผเดินตาม ของพ่อหมูก็คือเขาเลยผู้มักอยู่ใต้ก็จะเป็น71 72 73ล่างครับผม มักสูงเนี่ยคือพ่อหมูก็คือซื้อเนี่ยก็ซื้อรัดลงไว้ก็ได้ครับผมเดิน7คือเดิน8พวกนี้ก็เข้าได้เลยครับ82 83 84 85 86 87ผู้มักก็เรียกเอาของสินะเอา8เป็นตัวยืนครับ หาเลขใส่เอาครับ แม่หมูดีใจอยู่เลยคือว่า
ดีใจครับคุณผู้ชมบอกยังบ่ออก
ครับเข้าบนเข้าล่างครับผมแล้วเลขวิ่งนี่เข้าเบิร์ทั้ง2ตัวครับ3ตัวเลยเลขวิ่งนี่วิ่ง8วิ่ง7ถ้าวิ่ง0นี่เข้าเบิร์ครับเด่น8เด่น7เข้าหมดครับผมอยู่นี่ครับผม ก็ให้ คือสรุปออกมาแล้วเนาะ ของพ่อหมูนี่ เข้า8เข้า7ครับผมก็เข้า0 ละ
แป๊บนึงก็จะน้องตำอยู่
เลขความฝันนี่เข้าเบิดเลยครับผม8357คือเข้าเบิดครับเลขความฝัน ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็ส่งแชทมาคุยกันครับผมว่าไผโชคดีบ่โชคดีแน่ครับ ก็เดี๋ยวให้แม่หมูเป็น ผู้ บอกต่อนะครับเนาะเดี๋ยวพ่อหมูไปตามส่งให้เพิ่นก่อน
ส่งให้ลูกค้าก่อนจ้า
พ่อหมูก็ถือบนถือล่างครับผม คือรอบนี้พ่อหมูเข่าล่างบนครับผมที่เข่าวิ่งนี่ล่างบนเลย8กับ7ครับผมล่างก็ถือ2ตัวล่าง2ตัวบนพร้อมเนาะครับผม พ่อหมูก็มี แนวทางให้รอบหน้าครับสิปล่อยตะไว้เนี่ยครับวันที่2ที่3ก็สิปล่อยแล้ว งวดหน้านี่เพราะว่าถ้าปล่อยไปแล้วก็เป็นเลขอันเลขนี้ไปเนาะครับผมให้คุยกับแม่หมูแป๊บนึงนะครับเนาะ
ค่ะคุณผู้ชมเป็นจังใดค่ะผู้ใดถือกหน่อยถือกหลายจังใดเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อค่ะแล้วมื้อเช้าเด้อค่ะเด้อมื้อเช้าผู้ใดได้เบิ่ง ทิ้งท้ายคลิปมื้อเช้านี่คะที่แม่หมูบอกว่าฝันว่าตอนที่พ่อหมูบอกว่าฝันว่าได้จับปลา3ตัว
ครับหวานเลย
จับปลา3ตัวแล้วก็
แป๊บ
คลิปทิ้งท้ายได้ดูไหมคะได้ดูกันไหมคลิปทิ้งท้ายแม่หมูที่มีผู้ชายคนหนึ่งทิ้งท้ายคลิปเมื่อเช้าของแม่หมูนะคะที่มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าฝันว่ามีคนมาบอก83แม่หมูบอกแล้วช็อตเด็ดค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่ตรงนั้นค่ะอยู่ตรงนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นยังไงใครดูจนจบคลิปบ้างแล้วเอ่ยเป็นยังไงบอกแล้วไงว่า ท้ายคลิปเราจะมีเซอร์ไพรส์แล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์เด็ดเด็ดเด็ดมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ยดีใจค่ะดีใจหลายคุณผู้ชมค่ะถืกทั้งบนทั้งล่างค่ะ เอาเป็นว่า พ่อหมูบอกว่าอีก 2-3 วัน 2 วันใช่ไหมพ่อหมู
วันที่ 3จะปล่อยคลิปอีกครับวันไหนวันที่3
วันหรือ 2 วัน วันที่3 เหรอ
ปล่อยเร็วหน่อยวันนี้ครับ
วันที่3อะไรวันนี้วันที่16วันที่18หรือเปล่าคะ
วัน 18ประมาณ18ครับ
ค่ะคุณผู้ชม
2-3 วันปล่อยคลิป
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับปล่อยซ่าเลขเด่นครับ
ประมาณอีก 2-3 วันนะคะ ยังไงก็ ใครที่ยังรักยังถูกใจพ่อหมูแม่หมูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อหมูกับแม่หมูด้วยเพื่อที่จะมีกำลังใจ ตามหาหวยมาฝากคุณผู้ชมอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แม่หมูก็ยังไงก็ดีใจด้วยนะคะ ที่ใครที่ถูกทั้งบนทั้งล่าง หรือว่าใครถูกรางวัลอื่นๆ ยังไงก็แสดงความดีใจกับทุกท่านด้วยนะคะ ยังไงก็แสดงความดีใจกับตัวเองด้วยแหละค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ2 งวดแล้วค่ะ แม่หมูถูกทั้งบนทั้งล่าง2 งวดแล้วค่ะ ยังไงก็ถ้าใครอยากติดตามแม่หมูก็กดติดตามไว้นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ค่ะ เดี๋ยวยังไงถ้า คลิปแม่หมู ยังไงถ้าปล่อยคลิปวันไหนก็ จะได้เห็นก่อนนะคะ เห็นก่อนซื้อก่อนรวยก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้แม่หมูขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวยังไงตรวจลอตเตอรี่ก่อนนะคะ ขอเวลาตรวจลอตเตอรี่ก่อน เดี๋ยวถ้ายังไงถูกรางวัลใหญ่เพิ่มเติมยังไงจะเอามาโชว์นะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูขอบคุณและสวัสดีค่ะ